โอเคค่ะ ก็กลับมาเจอกันเราสองคนอีกครั้งนะคะ สาวแว่นแดงสองคนเลยเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ
สาวแว่นแดง <laughs>
ก็คือเมื่อกี้เหมือนคราวที่แล้วเราก็ยังค้างไว้อยู่ตรงที่ว่าเรียนยังไงเนาะภาษาจีนกลับมารื้อฟื้นใหม่จากที่ทิ้งไป3 ปีเนาะโอเค
อืม
ก็ยังไงคะกลับมานี่แบบงงเยอะไหม
จริงๆกลับมาอย่างที่บอกว่า
จริงๆแล้ว อืม
พื้นฐานแรกมันก็แบบ basic มากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือการที่รื้อฟื้นเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็
อืม อืม
เอาหนังสือเดิมนี่แหละกลับมาเปิดตั้งแต่หน้าแรกเลยค่ะอะไรอย่างงี้อะไรไม่ได้ก็
อือหืออือหืออือหือ
ทวนใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่เราเรียนมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยพอก็คือไปเรียนที่
อืม อืมอืม
OCA ใช่ไหมคะก็
อืม
มันก็จะเป็น group class ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนการเรียนภาษาในประเทศไทยคือการกางหนังสืออ่านตามอาจารย์คัด
อืม ไม่เรียนใช่ป่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ เหมือนคุณเรียนภาษาอังกฤษยังไงคุณก็เรียนภาษาจีนแบบนั้นอะในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นอ่าโอเคก็คือเรียนผู้เรียนเขียนเรียนอ่านเหรอ
เรียนเขียนเรียนอ่านใช่
อ่าอ่าโอเค
เออ
ซึ่งจริงแล้วมันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเนาะ
ถูกมันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆการ
อ่า มัน อืม
เรียนภาษาอย่างเป็นธรรมชาติก็คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยฟังพูดอ่านเขียนเออ
อืม เออฟังให้ได้ก่อนเหมือน baby อะเด็กทารก่เนาะก็ฟังแล้วก็เรียนเสียง
ใช ใช
แล้วค่อยพูดตามอะไรอย่างนี้แล้วค่อย่มาฟังพูดแล้วค่อยอ่านอ่านให้รู้เรื่องค่อยเขียนซึ่งในไทยเราจะกลับกันหมดอ่า
่ ใช อืม อืม ถูกในไทยจะกลับกันหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือแบบคือพอแพลเรียนไม่ได้สักระยะระดับหนึ่งพอจะแบบเหมือนคำศัพท์ที่มันใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยพอเราพอจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม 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 อืม
ก็เป็นคนชอบดูซีรีส์ค่ะแล้วก็
อ่าซีรีส์มีไว้ทำไม
นั่งดูซีรีส์เลยค่ะ
อืม อืม
แพลเคยเอาซีรีส์มานั่ง list นะคือสมัยช่วงที่เรียนช่วงแค่ช่วงนั้นนะที่เรียนแบบโหมหนักๆอ่ะแพลดูซีรีส์ไปประมาณ30กว่าเรื่อง
อืม อืม 30กว่าเรื่องอันนี้เป็นของซีรีส์ของจีนเลยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ช่วงนั้นจะเป็นซีรีส์ไต้หวันคือต้องบอกว่าภาษาจีนคืออย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมมันก็จะมีจีนแผ่นดินใหญ่จีนฮ่องกงจีนไต้หวันจีนแบบนอกแผ่นดินใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง
อืม อืม อืม
ในช่วงที่แพลฝึกแรกๆคือก็หลายปีมาแล้วอะนะ
อ่าโอเคก็จะมีแต่ไต้หวันอะไรอย่างนี้
มันช่วงนั้นเหมือนแบบใช่คือหนังจีนอาจจะยังไม่พัฒนาหรือว่าไม่สนุกพอหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่
คือไม่เหมือนเกาหลีนะปัจจุบันอ่าอืม
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือช่วงนั้นก็จะดูไต้หวันเออไต้หวันก็จะแบบมีอะไรงุ้งงิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบเขาพัฒนามาถึงระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ อืมอืม
เออก็จะแบบสนุกอะไรเงี้ยก็จะดูไต้หวันเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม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 
เออคิดดูว่าแบบสมมติซีรีส์เรื่องหนึ่งใช่ไหมประมาณ30ตอน
อืม
ตอนหนึ่งชั่วโมงก็30 ชั่วโมงอย่างน้อย30เรื่องก็900ชั่วโมง listening
ดูไป 30 อ่า ชั่วโมง อ่าโอเค
คิดดูแล้วกันว่า
นี่คือการฝึก listening ที่ดีและได้สนุกด้วยเนาะก็คือเหมือนกับว่าฝึกดูซีรีส์ไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ฟังไปอ่ะเพราะดูเพลินๆอืม
ใช่ ใช่คือรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าการเรียนภาษามันคือฟังพูดอ่านเขียนอะ
อืม
พอคุณฟังปุ๊บคุณเห็นกิริยาบริบทรอบข้างจะ
ใช่คุณก็สามารถคาดเดาได้ว่า
ใช่มันจะทำให้เรารู้ได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดอะความหมายมันคืออะไรนั่นคือเป็นการเรียนภาษาอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม แบบใช่แบบเป็นธรรมชาติกว่าด้วยอะไรอย่างนี้อืมอืม
ใช่ใช่ อืม
ซึ่งตรงนี้คือเป็นเรื่องฟังก็คือเหมือนกับว่าเรียนไปเรียนที่โรงเรียนนี่เรียน คลาสนี้คนไม่เยอะใช่ไหมคะ
เยอะ
เยอะเหรอ
20 18 15 เยอะเยอะ
อ๋อโอเคเยอะอยู่ เยอะอยู่อืม
ก็คือคลาสเด็กๆคนก็จะเยอะเสร็จแล้วพอโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเออตามธรรมดา
อืม อ๋อก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆอ่ะโอเคก็คือไปเรียนคลาสอย่างนั้นอันนี้เรียนบ่อยแค่ไหนในแง่อาทิตย์ละครั้งหรือมากกว่า
เออทุกเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ช่วงเช้าก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งวันหนึ่งก็ห้าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งก็5 ชั่วโมงใช่เออ
อืมอืม 2 ชั่วโมงครึ่ง อาทิตย์หนึ่ง5ชั่วโมง 5ชั่วโมงเออเราก็เริ่มแบบเตรียมความพร้อมกลับไปรื้อฟื้นเนาะ
ใช
แล้วก็ฝึกดูซีรีส์เองที่บ้าน
่ ใช่
คำถามคือพูดยังไงคะในตรงนี้เราฝึกพูด
ตอนนั้นได้พูดอย่างเดียวคือในคลาส
โอเค
ซึ่งแทบจะไม่ค่อยได้พูดเพราะอย่างที่บอกว่าในคลาสคนเยอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคือ
อืม อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังเราคือพูดซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือ
อืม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 
part พูดเนี่ยคือ ยากในการฝึก
อ่าโอเค
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีคนพูด
คนมาเป็นเหมือน
ใช่คือแบบ
เพื่อนที่มาคอยพูดคอยสอนกับเราอะไรอย่างนี้
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าพูดไปกับคนไม่รู้ไม่เหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าเราพูดถูกพูดผิดเขาจะแก้ให้เราไม่ได้
อ่าอ่า ใช่ใช่
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เลยจะเป็นคำถามว่าตอนเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือ มีเพื่อนไปเรียนด้วยไหมหรือว่าจริงๆแล้วเป็นแนวโอเคเป็นแนวฉายเดี่ยวเนาะ
ไม่มี เป็นแนวชายเดี่ยว
อ่า
มาถึงก็ลงทะเบียนคนเดียวเลยค่ะเสร็จแล้วก็ไปหาเพื่อนในห้องเลยค่ะ
เลยอ่า โอเคคือการเป็นการเรียกว่าไม่ได้พาเพื่อนไปเรียนภาษาด้วยกันแต่ไปหาเพื่อนจากที่เรียนภาษาเนาะอะไรอย่างนี้
เพื่อนเรียนภาษาใช่ อืม
ดังนั้นเรื่องพูดนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะลำบากแล้วแพรผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงหรือว่าต้องไปเมืองนอกไหมต้องไปอยู่ที่จีนไหมอะไรอย่างนี้ถึงจะได้พูดอะไรอย่างนี้
ลำบากใช่ คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสเพราะว่าอย่างหลังจากที่เทปที่แล้วที่ทุกคนรู้ว่าแพรลาออกใช่ป่ะคะมาย้ายมาอยู่ไอทีเนี่ย
ยังไง อืม ทีและอืม
ใช่แบงค์ที่แพรอยู่เนี่ยคือ ICBC ก็คือเป็นแบงค์อันดับหนึ่งของเมืองจีนและอันดับหนึ่งของโลกค่ะออก present นิดนึงก็คือง่ายๆว่าเขาเป็นแบงค์ใหญ่นั่นแหละเสร็จแล้ว
อืม อ่า <laughs> อืมใหญ่อืมอืม
ในนั้นเนี่ยก็จะมีคนจีนก็คือจริงๆตอนนั้นเนี่ย
อืม
ICBC เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยใช่เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะส่งคนจีนเนี่ยเข้ามา
ในประเทศไทยอืม มาดูหน่อยช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้เป็นพี่เลี้ยงเนาะอ่า
เหมือน มาลองเชิงอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่งเข้ามาไม่เยอะพอส่งเข้ามาไม่เยอะปุ๊บเนี่ยการสื่อสารจะมีความลำบาก
อืม อืม
เขาก็จะพยายามสื่อสารกับเราซึ่งแบบจริงๆคนพวกนี้ก็ใช้ภาษาอังกฤษได้แต่ว่า
อืม
อะไรก็ไม่ดีเท่าภาษาแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้น
แม่อ่าโอเค อืม
ณที่นั้นเนี่ยมีแพรคนเดียวที่พูดจีนได้
ได้โอเค
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะถาโถมเข้ามาค่ะถูก
มาที่เราซึ่งณตอนนั้นเรามองว่าตัวเองว่าเราเป็นถือว่าเป็น intermediate หรือยังในฐานะนักเรียนภาษาจีนเรารู้ได้ไงว่าเราระดับไหนแล้วในการประเมินตัวเอง
ถ้า คือตอนนั้นที่เริ่มทำงานเนี่ยคือก็ต้องยอมรับว่าเราไม่เคยใช้เอาภาษาจีนเราเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่รู้เราจะแบบมีความกังวลว่าเฮ้ยฉันจะทำได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ประจำวันจริงๆอืม
ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบว่าเหมือนสอบ IELTS TOEFL อะไรอย่างเงี้ยคือสอบวัดระดับความสามารถตัวเองว่า
อืมอืม อืม อืม
อยู่ที่ skill ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ไหนแล้วอ่าโอเค อืม
จากนั้นแล้วพอได้เริ่มทำงานกับคนจีนเนี่ยแล้วคือด้วยความที่สภาพแวดล้อมมันบีบบังคับอะ
อืม ว่าเราต้องฟังให้รู้เรื่อง
ว่าเราไอ้ฟังอะฟังรู้เรื่องแต่คือเราต้องสื่อสารกลับไปหาเขาให้ได้ใช่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละแล้วแบบ
อ่าโอเค คือเราต้องพูดให้ได้ อืม อืมอืม
จำได้ว่าตอนไปประชุมครั้งแรกที่เมืองจีนเนี่ย
อืม
พูดไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่เคยฝึกพูดอ่ะเขาพูดภาษาจีนมาฉันฟังรู้เรื่องแต่ฉันตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับไปแล้วเขาก็พูดเขาบอกเขาฟังรู้เรื่องค่ะ
โอเค อืม เรื่อง อะไรอย่างนี้
ก็สนทนากันแบบนี้ค่ะ
โอเคอ่าฮะอ่าฮะ
ผ่านไป1อาทิตย์น้ำหนักลงไป 3โลค่ะเครียดมาก
อืม <laughs> แต่เป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ดีเหมือนกันเนาะ
เครียดมากแต่ว่า ไปอยู่
<laughs> อ่า
นู่น3อาทิตย์
อ่าโอเค
ครั้งแรกของการไปทำงานที่เมืองจีนไปประชุม3 อาทิตย์คิดดูว่าผอมเลยค่ะแบบเครียดมากแต่ว่า
อืม อืม อืมโอเค
skill การพูดแบบ up แบบ
อัพแบบก้าวกระโดดเลย
ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
เป็น moment ที่บีบบังคับว่าคุณจะต้องพูดให้เขาเข้าใจอะทำยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเหมือนเด็กที่พยายามจะบอกแม่ว่าแม่หนูหิวนมหนูจะเอาของให้เขาก็จะแบบอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็จะพูดได้เอง
พูดให้ได้ อืมอืมอืม อ่าอ่าโอเคโอเค อืม อืมอืมก็คือเป็นการเรียกว่าเรียน
อืม
learning by doing ของจริงเลยแบบสถานการณ์บังคับเนาะว่าในเมื่อที่ต้องอยู่ตรงนั้นคุณต้องพูดให้ได้เนาะ
ใช่ suffer มาก
ใช่เพราะจริงแล้วภาษาจีนก็จะเหมือนภาษาไทยเนาะที่จะไม่เหมือนภาษาพวกภาษาอังกฤษหรือเยอรมันที่แบบว่าต่อให้คุณพูดเสียงขึ้นลงสูงต่ำผิดไปนิดนึงความหมายยังเท่าเดิมแต่ภาษาจีนก็จะเหมือนภาษาที่มีวรรณยุกต์เนาะแก่กับแก้ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อ่าใช่คือถ้าเกิดเสียงเพี้ยน
อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ใช่
ปุ๊บความหมายก็จะผิด
อืม อืมซึ่งตรงนี้ตอนแรกๆที่เราไปพูดตอนนั้นมันมีปัญหาตรงนี้เยอะไหม
อืม แพลไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่า
อืม
เสียงที่เราฟังภาษาที่เราเรียนเนี่ยมันมาจากทีวีมันมาจากครูที่เขามาสอนเนี่ยเขาก็จะต้องมีการวัดระดับความ
อืม อืม
standard ของน้ำเสียงหรือของ
อืม
สำเนียงเขาอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสำเนียงที่แพลได้ยินมาเนี่ยมันก็คือสำเนียงที่แพลพูดออกไปเพราะฉะนั้นคือมันเป็นสำเนียงที่ค่อนข้าง
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
standard ใช่
standard ซึ่งมันก็ดีในแง่ของว่าเราเพราะเราฝึกมาเราได้ยินสิ่งที่ถูกมาเราก็เลยพูดออกไปสิ่งที่มันตรงที่ได้ยินมาเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ อืม
ดังนั้นจริงแล้วที่บอก skill วันนี้ก็ได้มาจากการเรียนจากคุณครูในไทยใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นจริงแล้วสิ่งที่มีคนบอกว่าการที่จะเรียนภาษาควรต้องไปอยู่เมืองนอกเพื่อเรียนเพื่อคือไปเมืองนอกเพื่อเอาภาษาแต่ของแพรที่ดูเหมือนจะกลับกันเนาะ
เออว่าได้ภาษาก่อนแล้วค่อยได้ไปเมืองนอก
เมืองนอกอ่าซึ่งจริงแล้วก็เป็นการที่พิสูจน์ให้เห็นเนาะว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหม
อืม อืมใช่
อืม
คือถามว่าจริงๆแล้วการไปเอาภาษาที่เมืองนอกมันก็มีข้อดีอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อืม
คุณถูกบีบบังคับด้วย environment ใช่เออแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดสมมติคุณไม่ได้ไปมันไม่ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็เอาก็อยู่ไปแล้วเราก็สร้างสิ่งแวดล้อมของเราที่มีภาษาอย่างแพลคือแพลฟังเพลงจีนดูนิยายจีนใช่ไหมเออจนกระทั่งทุกวันนี้นี่คือ
ด้วยสถานการณ์ใช่ อืม อืม ล้อมอืม อืม อืมอืม
skill การอ่านก็คืออ่านนิยายจีน
โอเคได้
เออ ใช่
อืมซึ่งจริงๆแล้วสรุปง่ายๆคือเหมือนกับว่าคือการไปเรียนเมืองนอกเพื่อเอาภาษาใครทำได้ก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครไม่พร้อมเพราะต้องดูแลครอบครัวหรือในหลายๆอย่างอยู่ที่ไทย่ถ้าเกิดจะพยายามจริงๆมันก็เป็นไปได้เพราะอย่างของแพรมันก็เป็นเคสที่เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเราเรียนได้ภาษาก่อนเลยด้วยซ้ำเราถึงค่อยได้ไปเมืองนอกเพราะต่างที่เราได้ภาษาแล้ว
ถูก ใช ถูกค่ะ เออ ใช่
เนาะเพราะว่าการได้ภาษาจีนก็จะเป็น
อืม
asset หนึ่งเป็นภาษาที่สามอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งนี้มันควรจะมีในอนาคตอยู่แล้วแล้วก็จริงๆแล้วจากการที่มองไว้อย่างเงี้ยค่ะคืออนาคตในการเรียนภาษาเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งสำคัญเลยจริงๆในการเรียนด้วยตัวเองคืออะไรคะถ้าเกิดให้มองกลับไป
ใช่ คือเวลาคือแพรรู้สึกว่า
อืม
ถ้าคุณอยากจะเก่งไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
อืม
คือภาษาเป็นทักษะ ทักษะคืออะไรดนตรีกีฬาศิลปะภาษา
อืม อ่าโอเค
เออ สี่อย่างเนี้ยคุณต้องให้เวลากับมันมันไม่ใช่การที่เหมือนแบบฟิสิกส์เคมีชีวะที่พอคุณแบบ
อืม
get เข้าใจปุ๊บ
อ่า
ได้หรืออะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่คือคุณต้องให้เวลากับมันมากๆเพราะฉะนั้นคืออย่างที่แพลบอกว่าแบบช่วงที่แพลเรียนหนักๆคือแบบนั่งดูซีรีส์ 30-40เรื่องเนี่ยคือ
apply ได้หมดเลยอย่างนี้อืม อืม อืม อืม
1,000-2,000ชั่วโมงที่อยู่กับมันอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วแบบ ขึ้นรถไฟฟ้าก็ฟังเพลงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามสร้าง
อ่าใช่ เอางี้เอาประเทศจีนมาอยู่กับเรา
ใช่
เราไม่ต้องไปประเทศจีนเองอะไรอย่างนี้เนาะอืมใช่
ถูกถูกใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือแบบต้องให้เวลากับมันมากๆอืม
อืม อืมซึ่งฝ้ายก็เห็นด้วยว่าณนี่ณปัจจุบันที่ทุกคนใช้มือถือเนาะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วบางอย่างของฝ้ายก็ใช้เป็นภาษาเยอรมันโหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากฝึกภาษาจริงก็เปลี่ยนเป็นภาษานั้นเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยลืมภาษาไทยไปซะนะคะอะไรอย่างงี้ในการฝึกภาษาเนาะมันจะได้เร็วกว่านิดนึงแล้วก็คือต้องมีแบบต้องมีวินัยในการเรียนนิดนึงรู้ว่าเราต้องการอะไรเป้าหมายอะไรอย่างของแพรวก็จะค่อนข้างชัดในแง่มองการไกลรู้ว่ากำลังจะย้ายงานแล้วเตรียมพร้อมไว้ก่อนไม่ใช่แบบพอเข้าทำงานพอได้งานทำแล้วเราค่อยมานั่งเตรียมพร้อม
อืม อืม ใช่ ถูกค่ะ เออ ใช่ ใช่ อืม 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 อืม
ซึ่งบางครั้งอาจจะช้าไปนิดนึงในการเตรียมพร้อมตรงนั้นเนาะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราพักเบรกนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วคราวหน้านะตอนที่3เราจะมาคุยกันว่าสิ่งที่แพรพยายามทั้งหมดในการเริ่มเรียนภาษาที่3เนี่ยมันส่งผลให้ต่อชีวิตบ้างแล้วก็มีโอกาสอะไรบ้างที่เข้ามาจากการได้ภาษาที่3เนาะค่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
บา ย